Start streaming กู
ไม่
stream อยู่นะไม่มี content
เอาไปคุณหินคุณหินคุณหิน
เปลี่ยนชื่อ stream ก่อนโอเค stream แล้ว stream ละ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
Minecraft Sigma
มาครับซิงมา PNG เว้ย
ไม่ Minecraft sigma.mp4
โหดจัดไอ้เหี้ย
.mp4 ไม่มี content ชื่อแบบนั้น
แฮชแท็กแฮชแท็กเว้ยแฮชแท็กไม่มี content
แฮชแท็กไม่ต้องแฮชแท็กบันทึกเลยปึ๊บการตรวจสอบ ปิดใครแคร์ฮัลโหลจะมีคนมาดูไหม
เปิดแล้วใช่ไหมเปิดแล้วใช่ไหม
หมดละ
เอามาคุณหินคุณหินคุณหิน
ไปแล้วครับ
อย่าลืมปิดเสียงด้วยนะ
let's go มีเสียงแล้ววะ
ปิดเสียงวิดีโอเสียงวิดีโอมึงได้เปิดอยู่ไหม
ไม่
โอเค
ได้ยินเสียงซอมบี้วะเอา pickaxe พัง
ไอ้เหี้ย
นั่นน่ะเสียงซอมบี้มันอยู่ใกล้ๆ
โอ้ช่างแม่ง
ดู เห็นปะ เออ The heck bro
ไม่มีไม่มีไม่มี หยุดไอ้เหี้ยอยากให้กูต่อยตุนไหม เออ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 นั่นแหละ
ดูไลฟ์ก่อน ไม่มีใครดูเลย ไม่มีอยู่แล้วเออ
จะไวคนขนาดนั้นได้ไง
ยอดเยี่ยม ติดให้มันติดแดงเลยคุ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 ย
โอ้ยยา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 ย
ติดไหมวะติดไหมการเชื่อมต่อยอดเยี่ยม
มึงเหี้ยอะไรเนี่ยกูถามจริง
เดี๋ยวกูไม่ได้
ฮะ
มีคนดูด้วยอ่ะตอน 01:48
มึงมาดูแล้วตีหนึ่งกูถามจริง ไอ้เฟกฝากบ้านด้วยเดี๋ยวกูขอไปลงเหมืองแป๊บ
อัตราแชท มีหนึ่งกูเนี่ย โอเคเว้ย มี creeper ด้วย
แป๊บนึง
ใครใครอ่ะ
ทางแมง creeper
ไม่เข้ามาบ้านเรา อุ้ย
ฝากบ้านด้วยพี่เกไม่มึงไม่ต้องลงมามึงเฝ้าบ้าน
เก๋เฝ้าบ้านกัน หำโซดิฟ
อุ้ย แม่งเดี๋ยวติดแดงอันเนี้ยมันจะให้มึงติดแดงแต่กระบุกเนี่ยมันจะไม่ทำให้มึงติดแดงหรอก
ไม่มีข้อมูลอ้าวโอเค กูอยากรู้ว่ากู stream ครั้งแรก stream ครั้งล่าสุดคือ stream อะไรที่กูจำได้แดนดี้โวปะ ดู
แล้วนี่โวกับการกลับมาอะไรลืมแล้ว
ดิ เดี๋ยวปกมาเป็นแดนดี้โว
<laughs> รีบแก้ปกเลยเฮีย
ปกเบสบอลครับจะปกเป็นแดนดี้ การกำมังช่อง ไม่มี content ไม่มี content 2ไม่มี content 3มันไม่
มีคนในสี่
ไม่มี content 4มันก็คือนี่แหละ เบสบอลครับ My Podcast Broadcast Dead Real
เอ้ยไอ้เชี่ยได้ copper ใหม่หรอ
แป๊บหนึ่งปกมันไม่ใช่ละ
เฮ้ยซอมบี้คุย
ไลฟ์ เว็บแคมไม่กูไม่เปิดเว็บแคม
ไปกับหนึ่งโอ้เหล็ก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 
นี่ไงภาพปกมันไม่ใช่อันนี้ ภาพปกกูถ่ายปก กูถ่ายปกแป๊บ อยู่ในบ้านเลย
ไอ้ห่ากูโดนเชี่ยอะไรเข้าหลังเอ้ย แป๊บแป๊บแป๊บ เอ้ยสัตว์ซอมบี้คุย วันนึงขอบาลาขึ้นบ้านแป๊บไปเหี้ยเริ่มอันตรายแล้ว
ไปปกอันนี้แหละ
แป๊บนึงนะขอบาลาขึ้นบ้านแป๊บไม่งั้นอันตรายชิบหายเลยแถวนี้
บันทึกเลย โอเคปกละเปลี่ยนปก
โอ้ยไอสัตว์แม่น้ำคุย
กลายเป็น นี่ Minecraft sigma.mp4
คืออะไร เอาแต่ว่าตอนที่มึงจะไลฟ์คือมึงควรทำปกเอาไว้มาล่วงหน้านะเว้ยทีนี้มึงควรค่อยเปิดเลย
เออใช่แต่ไม่ได้ทำเป็นไง โหดจัดอะ
อยู่ไหนวะ
กูวางไว้ทำไมวะ จังหวะนี้เราจะไปดู PVP ของPVP อะ POV ของเฟรมนะครับ
กลับมาแล้วเว้ย
โย พร้อมกับเหล็ก2ก้อน ที่เผาแล้ว
สองก้อนบ้าเลยห้าก้อน
ที่เผาแล้ว
ยัง ไอเพลงมึงมีอาหารอะไรให้กูป่ะไม่หิวมากเลย
ไม่มีงั้นไปล่าเลยแป๊บนึง
โอ้โหห้าล่าอะไรตอนกลางคืนกูถามจริง
ไม่รู้
มึงกลับมาก่อน
ไม่รู้
โอเคเหล็กสามก้อนแล้ว
กินเนื้อซอมบี้มั้ง
เอ้ยเดี๋ยวกูจำได้กูมีเนื้อซอมบี้อยู่แดกแม่ง
บล็อกที่ขุดนานที่สุดคือดินเด้อ
ห้องดี bedrock ต่างหากเล่า บ้าแล้วแต่ไม่ขุดไม่ได้
มันคือ reinforced deepslate
ไม่ใช่เว้ยแต่มันคือ obsidian ที่ใช้มือเปล่า
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะกูไม่รู้หรอกว่าแม่งใช้เหี้ยอะไร มึงหยุดอีก
มาดูนะครับว่า เราสามารถทำอะไรติดแดงได้ไหม
ไม่ได้เราไม่มี
โอ้ยหอมใหญ่ หำโคตรใหญ่คนดูคนดูคนดูไม่มีด้วย
เย้ดาบเหล็กดาบเหล็กเย้เย้เย้
มาบอดคอยมาบอดแคสนี่คือเหี้ยอะไรวะนะ
หม้อแกงมาน้ำในตามัน แม่ไปทุกที่เลยค่ะ ไปห้างไปวัดงานบุญงานบวชที่ไหนแม่ไปหมด
ไอ้ฟิกมึงเอาโล่ไปใช้กับกูนะ
อ๋อได้ได้
เอาไปใช้
Thank you
เตรียมตัวล่าอาหารนะ <laughs> มึงดูโล่ดิ ไอ้ฟิกมึงดูโล่ดิ
บ้านเอ้ยไม่ใช่ประตูบ้านเพราะ
นี่แหละไอ้เหี้ยโล่ ไอ้เฟกอยากโดนอีกสักช็อไหม
ฮะ
อยากโดนอีกสักช็อไหม
อะไร
อีกสักช็อไหม ช็อหนึ่ง ตรงที่แบบแป้ง
ฮะ
เลยเอ้ยเฮียแม่งจะเรียนไปคู่อะ
มาดิ
จะตายคู่อะไรเฮีย
มาดิมาดิมาดิ
มาดิมาดิ
เดี๋ยวมาดิ โอ้ โห
กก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 
โอ้ ติดแดงแน่
เช้าแล้วเฮียเช้าแล้ว
จ้าไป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 
ตอนนึงมึงเห็นเหล็กตอนนึงมึงเห็นเหล็ก
สัตว์อยู่ไหนวะไอ้ ครู
ไอ้เฟ้งมึงไปหาอาหารด้านบนแม่งเลยเดี๋ยวกูลงเหมือง
เออได้ไปกันเลยจัดไปพี่น้อง ไปขโมยมะม่วงข้างบ้าน
ตกใจหมดไอ้เหี้ยกูนึกว่า creeper เพราะเสียงดินเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่เสียงเทียจอยปุ๊บแม่งกูโคตรระแวงทุกรอบเลย แม่งแบบโคตรระแวงไงเหี้ยแม่งแบบอยู่ดีมันฟิวอย่างเงี้ย เดี๋ยวคุณไปล่าด้วย
ได้
เน้นเนื้อก็ตายเด้อเน้นเนื้อก็ตาย หรือว่าถ้าเกิดเราย้ายบ้านแล้วก็ย้ายหนีเลย แม่งบ้านเมืองหิมะไม่มีใครต้องการ
ใช่บ้านกากทุกคนแม่งไม่มีอะไรเลยมีแต่ polar bear โอ้ เกือบล่วงตาย
ไอ้สัส ไอ้เหี้ย
มีหมูหมากาไก่ไหม มีแต่แซลมอนอ่ะก็ได้แซลมอนนอร์เวย์ เดี๋ยวนะ เอามา เอาเนื้อมา แล้วแมวเนื้อกูต่อยหน้ามึงแน่ ไม่มึงก็ตายแล้ว ไอ้เหี้ยกูเลยโอ้โอ้ โอเค
ฮะอะไร
กูจะจมน้ำตายเมื่อกี้โอ้ยโอ้ยดาบกูดาบกูดาบกูโอเค
ไอ้กระต่ายกระต่ายมานี่เลย
เผาหน่อยเผาหน่อยไม่มีเชื้อพี่ไม่ เชื้อพี่ยิงบ้อง
ขอบคุณครับ
ไม่มีเชื้อเพลิงเลยเอาดาบเป็นเชื้อเพลิงได้ไหม อ้าวได้ด้วย
ได้ด้วยไอ้ แปลก
เหี้ย
ซอมบี้ที่ไหนวะ ด้านล่างตัวกูนี่เอง
คุกแซลมอนน่ะกูหิวเว้ยกูอยากกินแซลมอนเว้ย
หมูหมากาไก่
กูเอา wooden axe เป็นเชื้อเพลิงอีกมา
แล้วใครมาฆ่าซอมบี้ตรงนี้วะ
หมูหมาก็ไก่ อ้าวกูไม่มีขวานนี่ ไม่เป็นไร furnace มันขวานก็ได้
โอ้ยลาวามาได้ไง
มาหาพ่อง ไลฟ์เป็นไงบ้าง ติดแดงวะติดแดงไม่ติดแดงวะ Yes sir my friend.
Emotion.
What the heck?
Okay, are you ready?
โอเค
ไม่มีอาหารเลยอ่ะ <coughs> เมื่อนั้นเดี๋ยวกูปรุงตรงนี้แม่งแล้วกันในเมื่อกูไม่มีอาหารทั้งคู่
เพิ่งทำ YouTube ต้องระวัง5ข้อนี้
ตรงนี้เลย
ใครแค่
เหี้ยอะไรมึง
กัมเบอร์เวียดไม้กางเขนนี่มันคลิปไม้เมเดส
โอเคขนมในขณะนี่กัมเบิลนั่นแหละผมขนมกัมมี่เกิด
ที่บ้านเป็นไง
กัมมี่ครับกัมมี่
นะครับผมเจอแล้วกัมมี่
อะไรมีหิวเหี้ยอะไรกูถามจริง
เรียบร้อยครับโอ้อาชิเมระดิบิกเกอร์เดอา
ขอบคุณครับสำหรับอาหารแล้วก็ไปหาอาหารกันต่อ แต่ว่าทานกูหมดแล้วไม่
กูดูคลิปที่ยอดนิยมโอ้โหรถไฟทั้งนั้นเลย
อ่ะไอ้เหี้ยเกือบตาย เกือบตายไอ้เฟกกูให้มึงไปหาอาหารเว้ยกูไม่
ก็ได้ โอเคมาไปหาอาหารกันมันไม่มีนอกจากแซลมอฟได้ไปล่าแซลมอฟก็ได้
ลองตายด้วย
ใช่ไปตายกันครับ
อุ้ย
ตาย
ไอ้จิ้งจอกมึงอย่าคาบอาหารกูไปนะ มึงตายนะกับมึงคาบอาหารกูไปไอ้จิ้งจอกมึงรู้ตัวไหม
กูไปไล่ตีโอ้ยโอ้ยโอ้ย จะเดทแล้ว กูเปิด
สี่หัวใจจะเด็กกูของกูเหลือสองหัวใจ
M กูเปิดตรงนี้กูจะ create waypoint กูจะไปตรงนี้นะ แบบ set temporary waypoint กูจะเดินทางไปตรงนั้นกูจะไม่อยู่แล้วไปอมน้ำแข็ง
ขอบคุณครับสำหรับเหล็ก
ไอเทมมันลอยขึ้นฟ้า รอแซลมอนแม่งเลยใครแคร์ ใครแคร์เอาเบา สุขภาพและอาหาร เราไม่ต้มก่อนกินนะครับ
เดี๋ยวเรากินก่อนต้ม แปลก กินก่อนต้มมันแปลกๆนะ
กินต้มก่อนป่อน
ไม่แปลกอะอันนี้ที่แปลกเข้าไปใหญ่ละ
กินต้มก่อนป่อน
โอ้ไอ้เหี้ยหนักเริ่ม
กินป่อนก่อนต้ม
ไอ้แสนเล่นเหี้ยเลยเนี่ย ไม่อมนี่มันมีเบอร์รี่ไหมกูถามจริง
ไม่มี
ไอ้
ถ้ามันมีมันเป็น biome taiga เว้ยแบบไม่ใช่ snowy taiga กูจะตายเหรอเฮ้ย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 
ไอ้นั่นมันสโนวี่
เฮ้ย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 
ตายแบบโง่ๆอย่างนั้นเลยเนี่ยนะไอ้เหี้ยแล้วกูต้องไปคาบโล่ใหม่ให้มึงเนี่ย
โอ้ กูไปร้านเตะเลสก็ได้มาอยู่ใกล้ๆกู มาเอา item คืนครับไอสัตว์ นี่ไงกูได้ item คืนละ คืนละ ขึ้นฝั่งก่อนไอสัตว์ ขึ้นฝั่งก่อนโอเค
บรอยไม่ได้อยากมุ่งหน้าไปหา creeper
เอา crafting table มาดิ เออ กูเจอ shipwreck บาราคูด้าไม่ใช่กูไม่ได้เบียร์ฟิต
ไม่ใช่มึงจะไฟยิงรัดแมน
ใช่ไฟจึงดับแมนแล้ว
หนังเหี้ยเลยกูเนี่ยกูถามจริง
ท่านผู้ชม เฮ้ยกูเจอถ้ำใต้น้ำแต่กูไม่เสี่ยงลง
โอ้ยเหี้ยน้ำมันบกมันก็มี
มันไม่ใช่ shipwreck กูไม่เจอ shipwreck ละ เมื่อกี้อะไรไม่รู้ทำไมมันมี sandstone วะ
ขอบคุณครับสำหรับเนื้อกระต่ายมาครับเผาเลย
<coughs> Temporary waypoint กูอยู่ไหน ตรงนู้นไม่กูไม่ไปละ ไปตรงนี้แม่งเลย
ทำไมวะ
ไปเลย X ตรงนู้นไปกัน
ไหนขอเช็คกูหน่อยดิ เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้คือเบลมกตินี่คือเบลมกติ ตรงนั้นคือเบลมกติ
เรียกเบอร์
ทางนู้น
เลวิน ให้ทายว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มึงตาย
กูตกไปในเลวิน
ไอสัตว์แม่งเกือบตาย
โอ้กูไม่ ชิบหาย
เกือบตุย ชิบหายแล้วไงแม่งเกือบตุย
แล้วกูจะขึ้นยังไง
ไอ้น้องตุยมึงอย่าเพิ่งไปไหนนะไอ้ห่ากูจะล่าเนื้อ
ขออนุญาตเสียสละ crafting table
เอ้าไอ้ห่าเอ้ยไม่ทางนู้นนี่คือกูกลับมาทางเดิมนี่หว่า
ไปเสียสละ crafting table
แล้วทำไมมึงไม่ เฮ้ยแสได้ไม่โคตรโง่เลย
<laughs> กูขุดด้วยมือแหละ pickaxe กูหาย
เนื้อกระตุยเนื้อกระตุย ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับเนื้อกระตุยนะครับ แม่งโคตรโง่เลยค่ะกูจะเอา
ครับ
smoker ใส่ถ่านใน crafting table แล้วก็เอาเนื้อกระตุยไปอันนี้เพื่อที่จะทำเนื้อกระตุยที่เผาสุกไอ้ โคตรโง่เลยเสร็จ ก็ตุยอีกแล้ว มาจากสดิดีนนะ ขอบคุณจ้า300 เมตรไปรีบไป ตอนทั้งกลางคืนทั้งตอนเช้าเนี่ยกูเดินทางแบบไม่สนลูกใคร
โอเคกูขึ้นมาจากเลวีละ <coughs> กูจะไม่ให้โง่ตกไปโง่ตกเลวีอีก
อ๋อคือตอนนี้ทั้งกลางคืนทั้งตอนเช้าเนี่ยกูล่าแบบ ล่าไปเป็นปกติแบบไม่สนลูกใครอะ เนี่ยตอนนี้คือแม่งจะมืดแล้วนะแต่ว่ากูไม่สนนะกูยังเดินทางต่อไป บอกแล้วกูเนี่ยเดินทางแบบไม่สนลูกใคร เชื่อยัง
ใช่ ไม่เชื่อ
ไอ้ตาย ตุยมานี่ก่อน โอเคแล้วก็มึงจะหนีกูขนาดนี้กูว่าไม่เอามึงเลยก็ได้
เขาเจอหมู่บ้าน
ฮะ
อืม
ถ้าเกิดมึงเจอจริงๆนี่มึงก็พักเลย
เออใช่หาเตียงกัน
เย้กูเจอแบบปกติแล้วเย้เย้เย้
กูไม่ได้เจอแบบปกติแต่กูเจอหมู่บ้าน
ไอ้เหี้ยแม่งตอนรับดูกูด้วยเลวีนด้วยเอ้ยแกะ มาดิหมู หมู เย้
หน้าหมู่บ้านแม่งมีอะไรอ่ะ ถ้ามีกู หิวหิวกูหิว กินข้าวก่อน โอเค ไปกันเลย
มาสร้างมาชั่วคราว
พักที่นี่ก่อน
แป๊บนึงสร้างมาชั่วคราว
สร้างบ้านแบบ simple เฮ้ย villager มีให้กูรู้บ้างวะ
แค่นี้แหละ
ไอสัตว์ villager มานี่มีอะไรให้กูรู้ไอ้เหี้ย
บ้านชั่วคราว สบายสบาย
โอ้ยโอ้ย
อะไร
What the fuck
มึงเจออะไร
ซอมบี้เด็กอะดิ
โอ้ยเหี้ย <laughs> ฝันร้ายของมึง
แป๊บนึงกูเซตก่อน ไอ้เหี้ยเจน
ไอ้เฟซกูอยากจะบอกตอนนี้คือแม่งกูโคตรดีอะคือแบบกูเจอวันปกติแล้วว่ะไอ้เหี้ยคือแบบสวรรค์อะสวรรค์เลย
กูเซตพื้นที่เกิดละ เฮ้ย golem ช่วยกูด้วย please please
ไอ้เฟซถ้าเกิดมึงได้อยู่ที่หมู่บ้านอะนะคือมึงปลอดภัยแล้วเว้ยแต่ของกูเนี่ยมันยังไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่แต่ว่าของกูคือกูมีอาหารกินได้สบายๆนะตอนเนี้ยเพราะว่าแบบ กูอยู่ในโวปกติอะกูไม่ได้อยู่ในเวโอมสุดทรมโหดจ้า
ถ้ากูรู้เนื้อชาวบ้านกินได้นะกูรู้ไปละ
โอ้โหมึงจะฆ่าชาวบ้านมากินเลย
แบบ
โอ้โห แม่งใจโคตรแม่งโคตรใจร้ายเลย
<laughs> โอ้
เอ้า ไอ้ห่าได้ไม่โดนสเตย์ฆ่ารั่วเลย
กู set spawn แล้วเฮ้ย ไอ้ villager กูจะฆ่ามึงตายก่อน
เชื่อยังไงพี่โกชายนี่มันยาก ไอ้เหี้ย
มาดิ วิเลจอะวิเลจอะมาดิวิเลจอะวิเลจกูตี golem เนี่ย
<laughs> สมหน้าไอ้เหี้ย
<coughs> มาดิเฮีย ใครแคร์มึงอะใช้หมัดต่อย golem
ไปไปไปครับแยกย้ายครับ
ไม่ golem มันไม่สนซอมบี้แล้วอะมัน golem มันสนแต่กลัวตอนเนี้ย มัน golem มันแบบ มันจะฆ่ากูแล้ว
ไอ้ฟิงมึงอย่าฆ่า golem พวกไม่งั้นมึงก็จะไม่ safety
ใช่กูไม่ต้องการ safety
เอา คือแบบเอาแบบเอาไทยเลยไอ้เหี้ย เอาไทย
<coughs> เอาไทย
เอาแบบน้องสาหร่ายนี่มันเป็นอย่างนี้ได้ไง เย้กด
โอ้โอ้ กูไม่ยอมแพ้ สัตว์มาดิ มาดิ มาดิ
เย้กูเดินทางมาถึงเกาะแล้ว
Fix head disconnect
ทำไมวะ
ไม่รู้ ไปเลยครับ stream ฟิตเฉย นะครับตอนนี้เราอยู่ในฟิตนะครับ เดี๋ยวเบ็ดกูมันอ๋อโอเค มันให้กูตกลาดเมาบาสว่ะ เนี่ยมาดิ
ได้นะครับ เอาตัวฟาร์มเงินไปแทนก็ได้ แต่ตัวฟาร์มเงินก็ไม่สำคัญนะครับ เอารีไปคอยเอาตัวไหนไปได้เหอะ ตัวเริ่มเกมเป็น silver นะครับ แล้วก็ต่อไปก็เก็บเงินวางลักเลเซอร์นะครับ ประมาณนั้นเลยครับเรามาลง chapter 4 กันนะครับ
โอ้ยเชี่ยนี่มันเกาะเล็กๆนี่หว่าไอ้สัสนึกว่ากูเจอเกาะใหญ่แล้วเอ้ย มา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 
ไปกันเลยนะครับ ไป
โอ้ยเชี่ย
โซโล่นะครับ โอเค อัปเกรด โอเคพออัปเกรดเสร็จแล้วนะ
เดี๋ยวลูกเอ็กโปด อารามูดทำไมมันเอ็กโปดวะ หาพ่อหาแม่
มาไปยกสุกมึงจะเล่นอีกรอบ โลมา
ไม่
ทำไมวะ
กูขี้เกียจเล่นเว้ยกูจะไปเล่นฟิตแล้วเว้ย ขี้เกียจเล่นทั้งสองเกมอะฟิตกับไมน์คราฟแต่กูไม่รู้จะเล่นอะไร
ถ้างั้นมึงก็ไม่เล่นเจียวเบรก
เจลเบิร์ก เบิร์กเจล
ไอ้เหี้ย skeleton บวกกับไอ้เจ้าบ้านี่ ไอ้เหี้ยแม่งรอดได้ไงวะ ไอ้ห่าแม่งกูขับอยู่ดีกูเจอ Ocean Monument
มาจบ stream เลย เดี๋ยวมีคนดูสองคนว่ะ
เออเหรอของมึง
ใครวะ ใครวะ
ไอ้เวกกูขับมา